เอาไอ้ ไหวไหม ฮึบไหวไหม ฮึบ เอ้ยนะ ลงแล้วไปลงดีๆ โอเค แล้วก็มาเอา นั่นแหละ เอาเข้าไป เอายกไป โอเค น้องเพชร น้องเพชรจ๋า โอ้หนักกระดอกกี่เดีย เอาไปขึ้นไป ไป เอาไอ ตกทั้งคนทั้งหมาทั้งเอาดอกไม้โอเค พี่เอาให้ก็โยนทิ้งหมดเลย ไปเก็บมาให้พี่หน่อย เก็บดอกไม้มาให้พี่ พี่พลอยไปเก็บเองเลย
มา
ให้ยายนะ ขอบคุณค่ะ นี่น้องเพชรให้อ่ะน้องเพชร ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลจ้าจ้า อ่ะดอกไม้ ไม้หนึ่งขอบคุณค่ะยัง ค่ะ เน่ เอาไหม ขอบคุณค่ะ อ่ะ อ้าวน้องเพชรมาเอาดอกไม้เร็ว น้องเพชรเอาดอกไม้เร็ว พี่พลอยให้แล้วอ่ะมาทางนี้มาตรงนี้อ่ะ โอ้เอาพี่พลอยขึ้นน้องเพชรขึ้นก่อนอ่ะน้องเพชร น้องเพชรอยู่ข้างล่าง น้องเพชรมาเอามาเอาดอกไม้พี่พลอยดอกไม้ให้แล้วนี่ นี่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  นี่นี่ไอ้ขอบคุณค่ะ มา มาน้องเพชรมา ขอบคุณค่ะ
โกโก้
เอาโขโขโข
โกโก้
เอาโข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 
โก
โขโขโข แต่ก่อนนี่ไม่ขอแต่ก่อนนี่แย่งเลยยายก็เลยแบบว่าหัดให้บอกว่าขอหน่อยขอยายยังขอ อ่ะ เอาเข้าไปเข้าไป
นอน นอน
โอ้ย
จับ
เอออ่ะโอ้ย เออทั้งสองเลย ดอกไม้ยายตั้งไว้นี่นะนี่ นี่ไงลูกอ่ะ เอาเพชรเพชรอ่ะนี่เพชรอันนี้อ่ะนี่นี่ จ้า มา ได้ไหมออกได้ไหมได้ไหมลูกเป็นไง เป็นไง ไปไหน ดูสิเออพร้อมกันทั้งสองคนเดียวนี่ ดูเราไว้ ปิดแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยดอกไม้ลงนะ โน่น ลง พลอยจะปล่อยม้านะ อ่ะ ปล่อยม้า ปล่อยม้าลง หนึ่ง สอง เออ เอาม้าลง เอาม้าลง เอ้ย อ่ะ ปล่อยลง อ่ะ เอาม้า มานะ วางนะ ปึ๊บ เอ้ย ปล่อยเลย ฮึด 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 เอ้ย เอาม้ามา มา โน่ ไหน อ่ะ ไหนลูก เอารถลงเหรอคะ เอา one two three เอารถ เอารถเลยลูก ไปนะ ไปรับโน่นไป หนูไปรับตรงนู้นเด้อ เอา one two three เอา one two three เอาใหม่เหรอลูก เอาดอกไม้ ไม้นะ อ่ะ หนูโยน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะ หนูไปรับตรงนู้นเด้อ อ่ะ หนูไปรับ one two three เอาตรงนี้มา เอาหนูลงไป เอ้ย เอาพี่น้องเพชรรับนะลูก ม้าสีชมพู ปึ๊บ เอา น้องเพชรรอนะ น้องเพชรรอรับ